สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Tubtim Family นะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กับเกม Sakura School Simulator กันอีกแล้วนะคะ เย้เย้เย้วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะไปรีวิวสวนน้ำนะคะ ที่มีเครื่องเล่นแล้วก็สามารถว่ายน้ำได้นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะไปดูกันนะว่ามันอยู่ที่ไหนและมันแบบเป็นยังไงเนาะ ก็จะบอกว่ามันสวยมากเลยเนาะ ก็คือเราก็จะแต่งชุดเป็นโทนสีฟ้าอีกแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมห่วงยางนะคะ เราก็ต้องเอาเสกเป็ดมาด้วย เพราะว่าเราจะไปเล่นน้ำบางทีต้องเสกมาด้วยแล้วกัน เปลี่ยนสีด้วย อ้าว เปลี่ยนสีฟ้าได้สีเขียว โอ้ยทุกคน ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เอาสีเหลืองก่อนก็ได้ เพราะว่าเป็ดมันจะเป็นสีเหลืองเนาะ <coughs> อ่ะ สีเหลืองนี่เลยเนาะ ไปกันเลย <coughs> แล้วคือเลือกขึ้นไม่ได้อ่ะ มาแล้วค่ะทุกคนต่อไปนะคะ แล้วก็ขับตามเรามาได้เลยนะคะสำหรับใครที่ไม่รู้นะคะ ก็อันนี้ก็จะมาติดไฟแดงนะคะ สี่แยกเนาะ อ้าวเลยไฟแดง อ๋อนี่ไงเขียวพอดีค่ะทุกคน ตอนแรกนะคะ เราคิดว่าจะขึ้นทางนี้ แต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นทางนี้ ถ้าเกิดจะไปโผล่ที่สวนน้ำมันต้องเลี้ยวมาอีกทางหนึ่งนะคะ ทุกคน ก็คือทางนี้เลยเนาะ <coughs> โอ้ย เราต้องเลี้ยวไปอีกทางหนึ่งโอ้ยสมอง ช่วงนี้อาจจะไอเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยสบายเนาะ ใครที่ไม่ค่อยชอบเสียงไอแล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าแบบเจ็บคอด้วยนิดนึงเนาะ แล้วก็มีเสลดในคอแล้วก็ไอเยอะมาก โอเคนะคะ แล้วก็จะขับไปเรื่อยๆเลยเนาะ นี่ อันนี้ไม่ต้องจอดนะคะ ทุกคน แต่ว่าเราเผลอลงอะทุกคน แล้วมันก็ขึ้นไม่ได้อะสรุปคือขึ้นได้แล้วนะคะ ทุกคน เพราะว่าเราไปปรับอันนั้นมาเนาะ ไปปรับการตั้งค่าให้มันขึ้นได้เนาะ ว้ารถคันนี้ เป็นคันนี้รู้สึกว่าจะไม่ไหวแล้วนะทุกคนดูดิ ถูกทางไหมเออ ก็ถูกนี่ แล้วเราทำไมต้องกลับรถด้วย โอ้ย สรุป โอเค ไฟไหม้แล้วทุกคน โอ้โห ไม่เป็นไร นี่เสกไปเลย นี่นะคะทุกคน เลี้ยวมาเลย เสียงรถแถวบ้านเราอาจจะเยอะนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะ เพราะว่ามันมีเสียงพัดลมแล้วก็เสียงรถแถวบ้านนะ นี่นะคะ ก็ทุกคนจะเห็นสวนน้ำนะคะ นี่ตรงนี้เลย จะบอกว่าเราเคยมาแต่เราไม่เคยมาเล่นนะคะ ก็คือน้องเราบอกทางนะคะ เพราะว่าน้องไปดูพี่โอปอมานะคะ ทุกคน นี่ ตรงนี้เลย ต่อไปนะคะให้เราบินมาเลยเนาะ นี่ ทางเข้าจะอยู่ตรงนี้นะคะแล้วคือ นี่มันจะมาโผล่ข้างๆแถวๆนี้เนาะ นี่นะคะแล้วก็จะมาเจอหมีอยู่ด้านหน้าด้วยเอาแล้วเรากดต่อยน้องทำไมอ่ะเผลอดูนะคะ sorry ต่อมานะคะมันก็จะมีตรงนี้เนาะเราอาจจะเร่ง speed ความเร็วนะคะเพราะว่าคลิปมันตั้ง13นาทีแล้วก็เลยต้อง speed นะคะเพราะว่ารู้สึกว่ามันนานเกินปุย มา เครื่องเล่นนี้อุ้ยนี่ไงทุกคนเรือรอเรือเรือรอเราด้วยเรือไม่รอเราทุกคนเดี๋ยวนะมันขึ้นอย่างอ๋อ ขึ้นอย่างนี้นี่เอง นั่งเรือไปแบบสบายๆชิลๆนะคะทุกคน นี่ไปเลย นั่งไปเลยนะคะทุกคน นี่ <coughs> ระหว่างรอนะคะแล้วก็จะมาบอกทุกคนนะคะว่า ช่องเรานะคะผู้ติดตาม 3,000 แล้วเนาะก็คือแบบรู้นานแล้วจะไม่ได้บอกสักทีนะคะอ้าทุกคนตกเรือ ไม่เป็นไรนะคะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยแบบว่ายไปแล้วกันก็คือผู้ติดตามมาถึง 3,000 แล้วก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะยังไม่ได้มาทำคลิปขอบคุณเลยก็คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูมาถึงตรงนี้เนาะแล้วก็ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่กดติดตามให้เราเนาะทุกคนก็คือเราอะจุดหมายต่อไปของเราก็คือ 4,000 นะคะเพราะว่าเรา 3,000 แล้วเนาะทุกคน ก็ ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้เรือไปแล้วไม่รอเราเลยอะทุกคน ที่นี่นะคะทุกคนเป็นสวนน้ำนะสวนน้ำที่เครื่องเล่นมีแค่3เครื่อง <laughs> เล่นนะคะแต่มันก็เล่นได้จริงนะทุกคน นี่นะคะแล้วก็แบบ stop คลิปนะคะแล้วก็เราจะบินขึ้นมาข้างบน นี่ ตรงนี้เลยนะคะทุกคน มา เราก็จะบินบินบินโบยบินเลยนะคะ นี่เราจะไปเล่นเครื่องเล่นต่อไปเลยเนาะเครื่องเล่นต่อไปนะคะมันจะเป็นไอ้ท่อใสๆอ่ะนี่ เราอยากลองเล่นมากเลยนะคะทุกคนแต่เราอ่ะก็ไม่เคยเล่นน่ะแต่เคยมานะคะเคยเล่นท่ออันใสๆอยู่นะคะแต่ไม่เคยเล่น เรือนะ เรืออันที่มันเป็นไม่ใช่เรืออันเมื่อกี้นะเรืออันที่เครื่องเล่นที่3ที่เราเล่นเนาะอุ้ยทุกคนจะบอกว่ามันสวยมากนี่ ดูวิวสิทุกคนเนี่ยสวยงามคือแบบท่อใสๆเห็นได้หมดแต่จะบอกว่ามันเร็วมากเราจะขอแคปไว้ด้วยแคปไว้ด้วยตอนลง ได้แล้วนะคะทุกคน แคปไว้นะทุกคน แล้วก็จะไปเล่นเครื่องเล่นต่อไปนะคะ เครื่องเล่นนี้ที่เราไม่เคยเล่นเลยเนาะ มันคือมันอยู่ไหนก็ไม่รู้อะทุกคน เครื่องเล่นที่มันลอดอุโมงค์มาอย่างเงี้ย ยังไม่ได้เล่นเลยนะคะ ตอนนั้นเนาะ ตอนที่เรายังไม่เปิดช่องนะคะ ทุกคน มันอยู่ทางไหนอะทุกคน ไอที่มันเป็นอุโมงค์เนี่ย เนี่ย อันเนี้ยทุกคนนี่ที่มันมีอุโมงค์ตรงเนี้ย อยู่ไหนนะ เดี๋ยวขอหาแป๊บนึงนะคะทุกคน ไหน อันนี้หรือเปล่า ใช่ไหม เออ ใช่แหละ อันนี้แหละ เรายังไม่ได้เล่น น่าจะใช่อันนี้แหละ เพราะมันมีสามเครื่องเล่นเนาะที่น้องเราบอก ก็อันนี้เป็นเครื่องเล่นที่สาม ไป เราจะลองนั่งนะคะทุกคน ไป ไปเลย วู้ ขึ้นถ้ำมาแล้วทุกคน วุ้ย ตื่นเต้นมากเพราะไม่เคยเล่นอันนี้ ไปแล้ว วู้ สวยมาก วู้ อ้าว ตก อ้าย ตกอีกแล้ว รอฉันด้วย เรือมันก็แล่นเร็วจังเลย ดันเรือไว้กันมาเนื้อทุกคน เออ เอ้า แล้วทำไมได้มาเริ่มใหม่อะ สงสัยเมื่อกี้ตกเรือแล้วเขาให้เริ่มใหม่อะทุกคน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อุ้ย สวยงาม นี่ ไปเลยนะคะทุกคน แล้วเราก็จะนั่งไปเรื่อยๆเลย โอ้โห สวยมาก จะบอกว่าวิวดีนะทุกคน ว่าไม่ได้เลย นี่ มันก็แบบแอบเสียวๆนิดนึงทุกคน มีทั้งอะไรก็ไม่รู้เนี่ย น่ากลัว แต่ว่าจะบอกว่าสวย รวมๆแล้วคือวิวสวยมาก อันนี้คืออะไร จบแล้วเหรอ จบแล้ว ก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคน เครื่องเล่นเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย